MissionToTheMoon Podcast brought to you by
ศรีจันทร์ Skin Essential Compact Powder แป้งแนบเนื้อบางเบา เป็นธรรมชาติ เนียนกริบ แนบสนิทผิว
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ MissionToTheMoon Podcast นะครับคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้จะมาชวนคุยเรื่องของพลังงานกับความยืดหยุ่นนะครับว่า2เรื่องนี้มันเกี่ยวข้องกันอย่างไรนะฮะแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวต้องขออนุญาตเล่านิดนึงก่อนตอนที่ สัก 2-3 ตอนที่แล้วมั้งผมก็ได้ถามไปใน ช่อง YouTube นะครับว่า ชอบแบบ เห็นหน้าหรือไม่เห็นหน้ามากกว่ากันเนี่ยนะฮะก็ปรากฏว่าเสียงส่วนใหญ่รู้สึกว่าจะชอบแบบเห็นหน้ามากกว่านะครับก็ช่วงนี้ก็เลยจะลองอัดแบบเห็นหน้าดูแต่ก็จะมีสลับบ้างเพราะว่า เวลาจะอัดแบบเห็นหน้าได้เนี่ยก็จำเป็นจะต้องอยู่ในที่ทำงานของตัวเองนะครับบางครั้งผมก็มีความจำเป็นเหมือนกันที่จะอัดนอกสถานที่บ้างนะฮะซึ่งก็อาจจะไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นักบางทีก็ยังอยู่ในสภาพที่ไม่พร้อมนะชุดหน่อยถึงชุดนะไม่พร้อมนะครับ ก็คงสลับกันไปแต่ว่าส่วนใหญ่ก็คงจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเห็นหน้านะฮะ วันนี้ชวนคุยเรื่องของ ความยืดหยุ่นกับการเติมพลังนะครับ แล้วก็ความอดทนด้วยเป็นบทความที่เขียนใน MissionToTheMoon นะครับแล้วก็เวลามาเล่าเนี่ยผมก็จะไม่ได้เล่าเหมือนกับบทความเป๊ะๆหรอกนะฮะก็จะมีตัวอย่างสอดแทรกอะไรเพิ่มขึ้นเพราะว่าในบทความที่เขียนลงไปในเพจเนี่ยเราพบแล้วว่า ถ้ามันยาวเกินไปนะครับยาวเกินสักหนึ่งหน้าครึ่งกระดาษ A4 เนี่ย คนจะเริ่ม engage น้อยแล้วนะฮะก็เลยพยายามทำให้มันอยู่ในระยะประมาณนั้นมันก็เลยขาดบางทีมันก็ขาดตัวอย่างในบางแง่มุมออกไปบ้างนะครับในพอดแคสต์ก็พูดได้ยาวกว่านั่นเองนะฮะ วันนี้เอาประสบการณ์ส่วนตัวมาเล่าร่วมกับงานวิจัยต่างๆที่ทำเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ บางทีเนี่ยเราเคยเป็นไหมฮะชั่วโมงท้ายๆของการทำงานนะ ไม่ว่าคุณจะทำงานกี่ชั่วโมงก็ตามเนี่ยคุณรู้สึกว่า ประสิทธิภาพการทำงานมันน้อยลงอ่ะคือทำแล้วมันแบบ อะไรที่มันควรจะทำครึ่งชั่วโมงเสร็จก็ทำไปชั่วโมงครึ่งนะฮะแถมคุณภาพอาจจะไม่ดีเท่าตอนทำครึ่งชั่วโมงด้วยซ้ำอันนั้นก็เป็นเพราะว่าเราเหนื่อยล้าแล้วนะครับแล้วบางทีเนี่ยเราก็รู้สึกว่าแต่มันก็ยังต้องทำอ่ะเพราะงานมันยังไม่เสร็จสักทีนะฮะ มันก็มีงานวิจัยที่เขาไปทำเรื่องนี้บอกว่าเอ๊ะ ทำไมคนถึงมีความรู้สึกแบบนี้เยอะโดยเฉพาะในช่วง อาจจะ10 ปีให้หลังมานี้เนี่ยนะฮะ เขาพบว่าจริงๆเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ ความวุ่นวายของตารางเวลาอย่างเดียวนะฮะ แต่ว่ามันมาจากความเข้าใจผิดเรื่องของความยืดหยุ่น นะครับแล้วก็ผลกระทบที่เกิดจากการทำงานหนักเกินไปด้วยมันมีความเชื่ออยู่อันหนึ่งซึ่งผมคิดว่า มีคนเชื่อแบบนี้เยอะผมก็เคยเชื่อแบบนี้ก็คือ ทำงานให้ยาวเข้าไว้นานเข้าไว้นะยิ่งอึดเท่าไหร่ยิ่งแข็งแกร่งยิ่งจะประสบความสำเร็จเร็วขึ้นนะเราต้องทำงานแบบยาวๆนะฮะ ไม่พักน้อยๆทำงานเยอะๆอะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่าบางทีเนี่ยเราบอกว่าเวลาเราขาดการพักผ่อนไปมันก็ทำให้ความสามารถโดยรวมของเราเนี่ยประสิทธิภาพของการทำงานเนี่ยมันน้อยลง แต่บางทีเนี่ยเราก็ไม่รู้สึกว่าไม่เป็นไรขอให้เราทำเยอะเข้าไว้ก่อนหมายถึงว่าชั่วโมงทำงานเยอะเข้าไว้ก่อนนะครับมันคงจะดีเองแน่ๆเลย แต่ว่างานวิจัยหลังๆเนี่ยมันเริ่มชี้ว่าการทำแบบนั้นก็คือการฝืนลาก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 เนี่ยนะครับ เราไม่มีระบบในการฟื้นฟูตัวเองที่ดีพอการฟื้นฟูตัวเองนี่คือการฟื้นฟู ทั้งร่างกายก็คือการนอนหลับพักผ่อนอะไรแบบนี้นะครับ หรือว่าทางการฟื้นฟูทางจิตใจด้วยการฟื้นฟูทางจิตใจเช่นเวลาคุณว่างคุณทำอะไรหมายถึงว่าตอนคุณพักคุณทำอะไร ตอนคุณพักเนี่ย อันนี้ก็เป็น research เหมือนกันบางคนก็ เล่นมือถือ นะฮะไถ ฟีดโซเชียลมีเดียสักชั่วโมงหนึ่ง บางคนออกกำลังกายสองคนนี้เนี่ยแตกต่างกันเยอะมากคือเวลาพัก ที่ใช้เวลาว่างหลังจากการทำงานที่ใช้เนี่ยออกกำลังกาย1ชั่วโมงกับไถมือถือ1ชั่วโมงนี่ผมรับประกันว่าผลแตกต่างกันเยอะมากการไถมือถือเนี่ยยิ่งทำให้เรา รู้สึก ต้องบอกว่า อาจจะเครียดหนักมากกว่าเดิม นะฮะไม่เป็นการพักผ่อนจิตใจ แต่ว่าการออกกำลังกายเนี่ยเป็นการพักผ่อนทั้งร่างกายและจิตใจด้วยนะครับ แนวคิดพื้นฐานทางชีววิทยาเนี่ยได้อธิบายถึงความสามารถของสมองในการฟื้นฟูแล้วก็รักษาความสมดุลอย่างต่อเนื่องนะครับว่ามันเป็นกุญแจไปสู่ความยืดหยุ่นที่แท้จริงนะครับโดยเริ่มจากการทำงานเต็มที่ นะครับแล้วก็เมื่อรู้สึกเนี่ย keyword มีตรงนี้นะฮะเมื่อรู้สึกถึงความเหนื่อยล้าให้หยุดพักแต่ต้องพักจริงๆนะฮะ ต้องพักจริงๆซึ่งอันเนี้ยเป็นอันที่คนยุคใหม่เนี่ยผมว่าทำยากตัวผมเองก็มีปัญหาเรื่องนี้เหมือนกันนะครับ มีนักประสาทวิทยาเชิงบวกนะครับชื่อว่า Brent Fruel เนี่ยจากมหาวิทยาลัย Texas A&M เนี่ยนะครับ ได้อธิบาย ไอ้คำนี้ว่า มันคือคุณค่าของการกระทำบางอย่างที่ส่งผลต่อการสร้างสมดุลของร่างกายและความเป็นอยู่ที่ดีของชีวิตนะครับหรือว่า homeostatic value นะครับเพราะหากร่างกายของเราเนี่ยทำงานหนักเกินไปเราต้องใช้พลังงานเนี่ยเยอะมากทั้งกายและใจในการกลับเข้ามาหาสมดุลนั้น นะครับ และไอ้คำว่าหนักเกินไปของแต่ละคนเนี่ยก็ไม่เหมือนกันด้วยนี่คือความสำคัญว่าทำไมเราถึงจะต้องเข้าใจตัวเองในประเด็นนี้มากๆเราต้องสังเกตนะครับคือเราต้องเป็นนักทดลองแต่เราทดลองกับตัวเองนะว่าการทำงานแบบไหนมันถึงเหมาะกับเราบางคนสามารถทำงานวันละ14ชั่วโมงได้เราเห็นหลายคนนะ มีคนทำแบบนั้นจริงๆนะครับ แต่ไม่ใช่ทุกคนที่ทำได้นะฮะไม่ใช่ทุกคนที่ทำได้เราต้องสังเกตว่าจังหวะและสมดุลในการทำงานของเราเนี่ยเป็นอย่างไร เพราะ keyword อยู่ตรงนี้ฮะการทำงานเยอะกว่าคนอื่นในจำนวนชั่วโมงไม่ได้หมายความว่าคุณจะได้ผลลัพธ์ที่ดีกว่ามันมีคนที่ทำงานน้อยกว่าและผลลัพธ์ดีกว่าเพราะเข้าใจถึงสมดุลได้มากขึ้น นะครับสอดคล้องกับที่จิมรอแล้วก็โทนี่ชวอชเนี่ยได้เขียนไว้ว่าหากคุณใช้เวลามากเกินไปในขอบเขตของการทำงานนะครับคุณก็ต้องมีเวลามากขึ้นในขอบเขตของการฟื้นฟูตัวเองด้วย มิฉะนั้นคุณจะเสี่ยงต่อความเหนื่อยล้าการใช้พลังงานอย่างสูงในการเผาผลาญเพื่อเอาชนะ ความเร้าอารมณ์ที่ต่ำนี่ นึกภาพง่ายๆนะครับบอกว่าคุณลองนึกถึงช่วงเวลาที่คุณต้องทำโปรเจกต์แบบหามรุ่งหามค่ำติดต่อกันเป็นเวลานานเนี่ยหลังจากส่งโปรเจกต์เสร็จไปแล้วเนี่ย แม้จะกลับมานอนพักผ่อน นะฮะ เราเคยทำไหมแบบว่าโปรเจกต์ที่แบบ7วัน7คืนนอนวันละไม่กี่ชั่วโมง พอจบโปรเจกต์ส่งไปแล้วเนี่ยคุณจะรู้สึกว่า ต่อให้คุณมานอนนะ14ชั่วโมงนะฮะ วันรุ่งขึ้นคุณก็ยังหนืดมากอยู่ดีออกไปไหนไม่ไหวยังไม่มีพลังอยู่ดีอยากนอนเฉยๆนะครับ คำถามที่ตามมาก็คือว่าหากการเลี่ยงงานที่กินเวลาชีวิตไม่ได้จริงๆเนี่ยเราจะฟื้นฟูร่างกายและความยืดหยุ่นได้อย่างไร คนเรามักคิดว่าถ้าหยุดทำงานจะทำให้ร่างกายเนี่ยฟื้นฟูตามธรรมชาติได้นะครับและช่วยให้มีพลังกลับมาในช่วงเช้าเพื่อเริ่มต้นวันใหม่ได้แต่อย่างที่บอกไปก่อนแน่นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย การหยุด สมมุติว่าคุณทำงานหนักๆมาแล้วอยู่ดีคุณบอกว่าโอเคงั้นเดี๋ยวเรานอนเลยเสาร์อาทิตย์เต็มที่เนี่ยมันไม่ได้ฟื้นในลักษณะแบบนั้นคือมันไม่ใช่ทบต้นทบดอก แล้วบวกเลขสุทธิตอนปลายทางนั่นเองนะครับแม้ว่าคุณจะได้นอนหลับพักผ่อนอย่างเพียงพอในวันเสาร์อาทิตย์แต่คุณก็จะอาจจะยังอ่อนเพลียอยู่ได้ในเช้าวันถัดไปนั่นเพราะว่าการพักผ่อนและฟื้นฟูไม่ใช่สิ่งเดียวกันนะครับพูดง่ายๆคือว่าการหยุด ไม่เท่ากับการฟื้นฟูเวลาที่คุณใช้ สมมุติว่าคุณลากงานคุณยาวๆครั้งหนึ่งเนี่ย นะฮะและการฟื้นฟูสมมุติคุณทำงาน100ชั่วโมงติดต่อกัน นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณแบ่งมันดีๆคุณอาจจะพักผ่อนวันละ8ชั่วโมงหรือว่า7ชั่วโมงก็พอแต่ถ้าเกิดคุณแบ่งมันไม่ดีเนี่ยคุณทำงานหนักๆ100ชั่วโมงคุณอาจจะต้องใช้เวลาอีก100ชั่วโมงในการฟื้นฟูแต่ถ้าเกิดคุณแบ่งเวลาดีคุณอาจใช้เวลา70ชั่วโมงเท่านั้นในการฟื้นฟูนี่คือความหมายของคำว่ายืดหยุ่น นะครับมันมีงานวิจัยอีกชิ้นหนึ่งที่ทำในปี 2014 นะฮะซึ่งบอกว่าการฟื้นฟูจากภายในหมายถึงว่าช่วงเวลาแห่งการพักผ่อนที่เกิดขึ้นในกรอบของวันทำงานเนี่ย อาจจะเป็นการตั้งค่าทำงานในรูปแบบการทำและหยุดพักเป็นระยะนะครับการฟื้นฟู ภายนอก ก็คือนอกกรอบเวลาทำงานนะฮะอันนี้คือ การนอนวันหยุดพักผ่อนต่างๆนานาเหล่านี้เราต้องสร้างความยืดหยุ่นระหว่างวันหยุด วันธรรมดาการนอนจังหวะต่างๆเนี่ยอย่างชาญฉลาดเพราะอย่างที่บอกครับทำ100ชั่วโมงเราฟื้นฟูพยายามฟื้นอีกทีนึงอาจจะใช้100ชั่วโมงแต่ถ้าเกิดคุณทำ10แล้วแบ่งดีๆเนี่ยคุณอาจใช้เวลาฟื้นฟูในช่วง100ชั่วโมงที่คุณทำงานนั้นนะเพียง70ชั่วโมงเท่านั้นเอง นั่นหมายความว่าการอัด ลากอะไรยาวๆแล้วมานอนคิดว่าเดี๋ยวนอนรวบยอดทีเดียวตอนสุดสัปดาห์เนี่ย วิธีนี้ไม่ work ในเชิงที่ว่ามันต้องใช้เวลาเยอะกว่า เพื่อผลลัพธ์ที่เท่ากันอาจจะแย่กว่าด้วยซ้ำนะดังนั้นเนี่ยความยืดหยุ่นในที่นี้จึงหมายถึงความยืดหยุ่นในการบริหารจัดการเรื่องนี้นี่เองนะครับ ถ้าใครอยากอ่านเรื่องนี้เพิ่มเติมนะฮะ มีบทความให้อ่านใน Harvard Business Review ชื่อว่า Resilience It's about how you recharge not how you endure ก็คือมันขึ้นอยู่กับวิธีการความอดทนหรือว่าความทำงานยาวๆอะไรอย่างเงี้ยของคุณเนี่ยมันขึ้นอยู่กับวิธีการชาร์จแบตของคุณ ไม่ใช่วิธีที่คุณลากใช้ความพูดง่ายๆว่าคือทู่ซี้ทำไปอย่างเดียวนะครับ ดังนั้นเนี่ย สูตรในการทำงานต่างๆเช่น Pomodoro มัน25พัก5ใช่ไหมแล้วมันก็มีแบบอีกหลายสูตรเนี่ยลองดูครับว่าไหนเหมาะกับเรานะฮะส่วนตัวผมเนี่ย ผมขึ้นอยู่กับช่วงเวลาด้วยนะฮะบางทีเนี่ยทำ50พัก10ก็ดีนะฮะบางทีทำยังไงพักแต่ว่าถ้าเกิดว่ารวมภาพใหญ่จริงๆแล้วเนี่ย ผมใช้วิธีการนี้ฮะคือ อันนี้คือตัวผมเองนะซึ่งไม่จำเป็นต้องทำ แบบนี้ก็ได้นะครับเพราะว่าอาจจะมันก็อาจ จะดู คือขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะผมเวลามีคนถามว่าผมทำงานกี่วันผมตอบทำงานทุกวันคือมันไม่มีวันไหนที่ผมไม่ทำงานนะฮะ แต่ว่าวันทำงานเสาร์อาทิตย์เนี่ยผมก็จะพยายามจัดให้มันสอดคล้องกับตารางชีวิตที่มันต้องมีภารกิจอย่างอื่นร่วมเข้ามาด้วย นะครับ เวลาเช่นเช้ามืดอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งยังไม่มีใครตื่นเลยเนี่ยนะฮะก็จะเป็นเวลาที่ผมรีบทำงาน นะเมื่อเช้ามืดก็เป็นเวลาที่ทำงานได้ดีด้วยดังนั้น key factor หนึ่งของการทำงานได้ดีสำหรับผมคือการรีบนอนเพราะจะได้รีบตื่น 2-3 ชั่วโมงในช่วงเวลาเช้าตั้งแต่ตี 4ถึง 7 โมงเช้าเนี่ยนะครับที่ยังไม่มีใครตื่นเลยเนี่ยนะฮะ หมายถึงว่าคนที่เราต้องไปปฏิสัมพันธ์ด้วยยังเขายังไม่ตื่นหรือว่าเขายังไม่เริ่มเขายังไม่ทำอะไรเนี่ยเราก็อัดงานไปเลยในช่วงนั้นโดยเฉพาะเสาร์อาทิตย์เสร็จแล้ว ก็จะได้ไปใช้ชีวิตตอนกลางวันจะออกไปหาเพื่อนฝูงออกไปทำอะไรก็ไปทำนะครับในวันเสาร์อาทิตย์อย่างนี้เป็นต้นยกตัวอย่างเนี่ยอย่าง part ของ Mission to the Moon ที่เป็น podcast เนี่ยนะครับทั้ง 5 minutes แล้วก็ อันเนี้ยที่ทุกท่านฟังอยู่ตอนนี้เนี่ย เกือบทั้งหมดก็คือสัปดาห์หนึ่งเนี่ย14 ตอนใช่ไหม5 minutes 7 ตอนแล้วก็ MM 7 ตอนเนี่ยผมอัดในช่วงวันเสาร์อาทิตย์ทั้งสิ้นรวมถึงบทความที่ผมเขียนด้วยนะครับ เพื่อให้วันธรรมดาเนี่ยมีเวลาทำอย่างอื่นเพราะวันธรรมดาเนี่ยหนึ่งก็คือต้องเตรียมข่าว ใช่ไหมฮะสองก็คือมันก็มีรายการอื่นนิดหน่อยที่แทรกเข้ามาแต่ว่าเวลาส่วนใหญ่คือทำงานที่ศรีจันทร์ด้วย งาน Mission to the Moon ก็จะเป็นงานในเชิงของกลยุทธ์มากกว่าแล้วไม่ใช่เวลาในการมาอัดแบบนี้เพราะว่าการอัดพอดแคสต์แบบนี้หรือการอัด 5 minutes เนี่ยผมทำคนเดียวได้ แต่ว่าตอนประชุมงานทำอะไรพวกนี้เนี่ยมันทำคนเดียวไม่ได้ใช่ไหมก็เลยต้องจัดเวลาแบบนั้นผมก็เลยพอที่จะ manage เอา time slot แบบนี้ลงมาได้นะฮะก็ผมคิดว่าความยืดหยุ่นในแง่มุมนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับเราต้องพยายามพิจารณาดูว่าตัวเราเองเนี่ยเหมาะกับแบบไหนที่สุดและอย่างที่กล่าวไปในตอนต้นก็คือว่ามันไม่มีสูตรสำเร็จแม้แต่ Pomodoro เองเนี่ยก็บางคนก็ไม่ work บางคนก็บอกว่าเอ้ยมันไม่ใช่วิธีที่เหมาะเขาเราก็ต้องหาวิธีการที่เหมาะกับเราเองนะครับก็ตั้งขึ้นมาตั้งสมมติฐานขึ้นมาแล้วก็ลองทดลองดูว่าอะไรที่เรารู้สึกว่าทำแล้วมัน work นะฮะ แล้ว ช่วงอายุก็เกี่ยวนะช่วงอายุก็เกี่ยวในช่วงอายุหนึ่งเราอาจจะใช้วิธีการแบบหนึ่งแล้ว work พออายุมันเยอะขึ้นนะฮะวิธีการแบบเก่าจะไม่ work เราก็ต้องเปลี่ยนแปลงทดลองไปเรื่อยๆนะครับเรื่องของความยืดหยุ่นกับพลังงานเนี่ยผมคิดว่า มันเป็นเรื่อง ที่ ทดลองเสร็จแล้วแล้วเราเจอสูตรสำเร็จของเราเนี่ยโอ้โหคุ้มค่ามากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ
MissionToTheMoon Podcast Presented by.
ศรีจันทร์ Skin Essential Series.